ญาอีกคนหนึ่งครับ เราไปตามคิวนะ โอเค
ทำไมอ่ะ
เก่งมากเขาจะ
น้องพี่ไม่รอแล้ว
อ๋อโอเค
น้องพี่ไม่รอแล้ว
เอา
แล้วแต่น้องพีเลย
น้องพี่จะออกไปจากตรงนี้
น้องพี่ลูก
อ่ะดึง
ไอพี่วานั่งดูน้องสิว่าน้องจะได้ตัวอะไรนั่งดูสิคะเออนั่งดูนะเก่งเก่ง
ข้างขวาดีๆ
โอ้สีบาวค่ะ
นะข้างซ้ายเลย
โอ
อันนั้นข้างซ้ายทีเธอ
้เอาดึงอีกดึงอีก
เออ แต่แรงเขาแรงเยอะข้างซ้ายนะอัญญา
ว้า
เหรอ ว้าว
ไอวาเก่งนิ้วมือแข็งแรงมาก
น้าสีเบา
เออใช่สีบาวค่ะ
สีบราวน์
อัญญาได้สีอะไรนะพ่อเห็นแล้วแน่ๆเลย
อ่ะฉีก
สีพิงค์แน่ๆเลย
นี่ถ้าได้สีชมพูจะดีมากเลยนะเพราะว่าเขาชอบกระต่าย
สีพิงค์
แต่ไม่น่าใช่
สีเขียว
อุ๊ย ได้นี่แน่เลยอะไรนะอลิสมามีชอบตัวเนี้ยมามีอยากได้ตัวนี้
ว้า
อ๋อไม่ใช่สีเขียวเป็นเจ้าหญิงกบ
ว
อ่ะมาน้องพี่ครับ
สีกรีนจริงๆก็
มาสิ
เห็นแล้วเหรอ
คือ พี่เอวาชอบสีเขียว
เห็นไหม ไปเอาแม่หนูเข้าไปข้างในดีๆก่อนเข้าไปข้าง
เอาสีเขียว
แลกกันไหม
ในด้วย
อ๊อบ
แลกกันไหมถามอัญญาสิ
แลกไหมคะแลกไหมคะ
อ่ะไม่ต้อง น้องพี่หนูไปทำอย่างนี้กับป้าปุ๊กสิลูก
เอาไหมแลกไหม
ฮะ
หนูนั่งลง
อ๋อแลกครับเห็นไหม
นั่งกับป้าพง
ทำไมต้องนั่งอีกอ่ะ
อ้าว ก็ต้องนั่งทำดีๆสิลูก
อันเนี้ยของมามีอันนั้นน่ะของมามี
นี้ของหมามี หนูจะแกะให้หมามีเปล่า
พี่ไม่กล้าแกะ
ไปขอหมามีสิ
ไปขอมามีก่อนว่าน้องพี่แกะได้ไหมครับมามีปะ
มามี
มามีอันนี้ของมามีน้องพี่แกะได้ไหมครับถามงี้
มามี ไม่จำได้เหรอ
ไปซิไปซิถามมามีสิ
เอาพร้อมด้วยเดี๋ยวไปให้ดู
อ่ะไหนซิไหนซิ
มามีอันนี้ของมามีของพี่แกะได้ไหม
ตอนนี้ลูกแกะหมดแล้ว
มันไม่ต้องให้อนุญาตอีกเหรอหนูแกะยัง
ยังของเธอเขาไม่กล้าแกะ
อันของผู้หญิงของผู้หญิงอันนั้น
จริงเหรอทำเป็นไม่กล้าแกะ
จริงเขาบอกว่าหนูน้องพี่ไม่กล้าแกะหรอกของมามี
จริงน้องพีเขาไอ้นี่นะเขาต้องถามเขาก่อน
ไม่จ้า
มามีดูของเรา เข้าเลย
มามีทำไมไม่สิ
อ๋อโอ้ยของพี่จี้สีฟ้าเหรอ
มามี
ใช่พี่ธีได้สีฟ้า
อันนั้นของน้องพี
ไหนอัญญาได้ตัวไหนเอามาให้มามีดูสิคะ
หมีเป็นไงหมี
นี่
เอ๊ะดูหน่อยสิ
กล้าใช้ไหมล่ะ
ชมสิ
ไม่ยาวเกิน
เท่มาก
ไม่มันน่ารักออกเธอเขา
ไม่ยาวเกิน
มัน
สบาย
อ่ะ
ปรับได้ลูกมันปรับ
เขาไป
ได้เดี๋ยวมามีช่วย
ได้
เฮ้ยจ้าจ้าลูกโอเค
มามี
โอ้ยเสียวพุง
ได้ตัวนี้ พี่ได้ตัวสีนี้
อ่ะ
โอ้ย
ทำไมมันเหมือน
สีกรีน
ปรับแล้ว นี่คือสั้นหรือยาว
สั้น
จระเข้เหรอลูก
นี่สั้นสุดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอา
อ๋อมันมีรู้แล้วทำอย่างนี้ได้
มามีได้ตัวนี้
นู่นไงอยู่กับพี่
นี่
ได้ตัวนี้
พีอยู่กับพี่พี
อัญญาของอัญญาได้ตัวไหนเอามาให้มามีดูตัวไหน
อันนี้ของหมามี
ของอัญญาอยู่ตัวไหน
โอ้ของมีน่ารักจังเลยน้องพี่ชอบไหม
ของอัญญาอยู่ไหน ของอัญญาอยู่ไหนเอามาให้มามีดูสีกรีนอยู่ไหน
เอาไป
สีกรีนอยู่ไหนคะ
โหมานี้สิ ตอนอ่านไหนเอาใหม่สิ
อะไรนะ
น้องพี่ชอบไหม มีให้น้องพี
ไม่ต้องมามีเอาได้
อุ้ยแต่เขามีชื่อน้องพีด้วยนะ
อุ้ย
อุ้ยเอาละเริ่มคิด
เฮ้ยมีพีจริงเหรอ
แต่มีให้น้องพี
ไม่ต้องมามีเอาไป
มีพีจริงๆ
พีก็คือป้าปุ๊กให้ป้าปุ๊กได้ไหมคะ
เบาๆทำที่เบาๆมาเดี๋ยวมามีปรับให้เลย
น้องเขาเล่นด้วยน่ะ
ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้อัญญาไม่เล่นแบบนี้
ให้ป้าปุ๊กได้ไหมลูก
เดี๋ยวมามีปรับให้ค่ะพี่วา
เอา มามีไป
โอเคได้แบบนี้
แต่มันเป็นตัวพีเลยนะ